สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะกับเบสท์ศรัญญาค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณแม่ก็จะมารีวิวรถไฟ ABC นั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะนี่เลยนะคะเขาก็จะมีแบบมาให้ต่อด้วยนะคะ ABC ได้ทั้งสี แล้วก็สอน ABC ให้กับน้องด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ข้างในจะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะบอกวิธีการต่อแล้วแต่เราเลยนะคะว่า อยากจะต่อเป็นแบบไหนนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีบอก แบบนี้เลย นี่ แล้วเอาไว้เล่นกับน้องนะคะ สอน ABC ด้วยนะคะ แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องสีไปด้วยในตัวเลยค่ะ ดีมากๆเลยนะคะสำหรับนี่ค่ะรถไฟของเล่น แล้วก็ ตรงหัวรถไฟนี่นะคะเขาก็จะมีเพลงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะเพลง นี่ค่ะ นี่ แล้วก็จะแบบเป็นต่อลานมาแบบนี้นะคะ ให้น้องได้เล่นสนุกสนุก นี่ เป็น ABC เป็นบล็อก ABC เลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะต่อเป็นแบบไหนนะคะ ก็ฝึก การใช้กล้ามเนื้อน้องด้วย แล้วก็ฝึกให้น้องเนี่ยต่อด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกในเรื่องของสีอีกด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็น ABC นะคะ นี่ค่ะ ใครที่ชื่นชอบนะคะ อยากจะหาของเล่นลูกนะคะ ตัวต่อแล้วก็มีสีด้วย นี่ก็น่าสนใจนะคะ นี่มาด้านนี้จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะว่าจะต่อเป็นรูปแบบไหนค่ะ มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ น้องเบสมาเล่นรถไฟกันลูกมา รถไฟรถไฟปุ้นปุ้นมาแล้วค่ะ มาน้องเบสมาเล่นรถไฟกับคุณแม่กันค่ะ รถไฟปุ้นปุ้นมาแล้วมา น้องเบสมาหาคุณแม่เร็ว มาเลยมาเล่นรถไฟกับคุณแม่กันนี่ปุ้นปุ้นมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้เล่นกับน้องมาแล้วค่ะ น้องเบส น้องเบสรถไฟมาแล้วค่ะ ไหนไหนรถไฟแบบไหนหนูชอบแบบไหนเดี๋ยวก็หนูก็เอามาต่อเล่นได้เลยค่ะ นี่เลยเห็นไหมคะ นี่น้องเบสก็เล่นได้เลยค่ะ นี่ก็ฝึกน้องต่อฝึกน้องเรื่องสีด้วยนะคะ ไหนเรามาต่อกับคุณแม่สิจะตอบเป็นอะไรดีนะ ตอบเป็นแบบไหนดีคะ นี่จะเป็นตัวต่อนะคะ รถไฟมาแล้วจ้า นี่ค่ะ รถไฟคุณปูนะลูกมาแล้วมาแล้ว ไหนไหนหนูอยากเล่นอันไหนคะ หนูอยากเล่นอันไหนคะ <laughs> รถไฟมาแล้วค่ะ <laughs> รถไฟมาแล้วค่ะน้องเบส <laughs> โอ้ลงทางมาหาน้องเบสแล้วนะเนี่ย ดึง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 มาหาน้องเบสแล้วนะเนี่ยมาหาน้องเบสนี่กดเองเลย มาแล้วจ้า อ้าว น้องเบส <laughs> น้องเบสเอาอะไรไปใส่เนี่ย เอ๊ะแล้วออกยังไงคะเนี่ยหืม ไหนคนไหนจะเล่นรถไฟกับคุณแม่คะ มาแล้วมาแล้วมาหาแม่ <laughs> จ้าลูกมาเดี๋ยวเรามาต่อเล่นกันนะคะ มาต่อเล่นรถไฟกันนะลูกนะ โอเคไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ